ตอนนี้เรายังอยู่ที่นครเวียงจันทร์นะครับคุณผู้ชมครับและด้านหลังผมนี่ครับที่ตระหง่านยิ่งใหญ่อลังการอยู่ตรงนี้ครับเรียกว่าประตูชัยครับหรืออีกอย่างหนึ่งเขาเรียกเป็นรันเวย์แนวตั้งครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าที่นี่ครับมีประวัติที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับแต่ไม่ช้าดีกว่าครับเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันดีกว่าเพราะว่าเขาบอกด้านในมีบันไดวนขึ้นไปด้านบนสุดด้วยนะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยครับคุณผู้ชม ประตูชัยสร้างเสร็จในปีพุทธศักราช 2512 ครับเป็นอนุสรณ์สถานเพื่อระลึกถึงประชาชนชาวลาวผู้ที่เสียสละชีวิตในสงครามประตูชัยแห่งนี้มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ารันเวย์แนวตั้งครับเพราะการก่อสร้างประตูชัยแห่งนี้ใช้ปูนที่อเมริกาซื้อเพื่อนำมาสร้างสนามบินใหม่ในนครเวียงจันทร์ในระหว่างสงครามอินโดจีนแต่ไม่ทันได้สร้างเพราะอเมริกาแพ้สงครามในอินโดจีนซะก่อนครับจึงนำปูนซีเมนต์มาสร้างประตูชัยแทนครับคุณผู้ชมลักษณะสถาปัตยกรรมก็ได้รับอิทธิพลของประตูชัยในกรุงปารีสฝรั่งเศสเจ้าอาณานิคมในสมัยนั้นด้วยนะครับแต่ลักษณะสถาปัตยกรรมก็ยังมีเอกลักษณ์ของชาวลาวปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนทีเดียวครับภายในมีบันไดวนให้ขึ้นไปชมทิวทัศน์ของนครเวียงจันทร์บนยอดของประตูชัยอีกด้วยครับตลอดบันไดวนของประตูชัยก็จะแบ่งออกเป็นชั้นๆซึ่งแต่ละชั้นจะมีร้านจำหน่ายของที่ระลึกเปิดให้นักท่องเที่ยวได้ขึ้นชมวิวทิวทัศน์กันทุกวันด้วยล่ะครับ เอาละครับผู้ชมครับช่วงนี้ครับผมเดินขึ้นมาแล้วนะครับด้านบนนะครับของประตูชัยครับที่นครเวียงจันทร์ครับคุณผู้ชมครับนี่คือชั้นที่2ครับเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูชั้นบนกันต่อครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับเดี๋ยวเราตามมาเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ครับผมเดินขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศของร้านค้าครับซึ่งมีของขายเต็มไปหมดเลยครับคุณผู้ชมครับสังเกตนะครับว่าผลิตภัณฑ์ที่ขายนี่นะครับก็จะมีทั้งเป็นเรื่องของ มีพระเครื่องนะครับมีพระพุทธรูปนะครับแล้วก็มีเครื่องเงินต่างๆครับมีพวงกุญแจมีของที่ระลึกต่างๆครับมากมายทีเดียวครับด้านหลังนี่ครับต้องบอกว่าใครมานี่ต้องซื้อติดไม้ติดมือกลับไปนะครับเพราะว่าเป็นเสื้อที่นครเวียงจันทร์นะครับตัวหนังสือก็จะเขียนไม่เหมือนเรานะครับแล้วก็ที่สำคัญครับผ้าซิ่นนะครับที่นี่เนี่ยคุณผู้หญิงทุกคนนะฮะส่วนใหญ่ใส่ผ้าซิ่นกันทั้งนั้นเลยนะครับ ตัวนี้น่ารักมากเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวซื้อกลับไปฝากที่เมืองไทยกันแล้วกันนะครับ จากการที่ประชาชนชาวลาวมีภาษา วัฒนธรรม และก็การดำรงชีวิตที่ใกล้ชิดกับคนไทยมากที่สุดนะครับ การท่องเที่ยวลาวเสมือนได้ย้อนเวลากลับไปสัมผัสกลิ่นไอของเมืองไทยในอดีต ทั้งชีวิตผู้คน บ้านเรือน ธรรมชาติ ล้วนสะท้อนให้เห็นถึงวิถีที่คล้ายคลึงกันครับ เมื่อ 10-20 ปีก่อนครับ ประสบการณ์ที่ได้รับอาจแตกต่างกันออกไป แต่สิ่งที่เหมือนกันคือความประทับใจในดินแดนอันมีเสน่ห์แห่งนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญคุณมาเยี่ยมเยือน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ครั้งหน้า Gift on Tour จะพาทัวร์ดินแดนแห่งใด ติดตามได้ใน Giffarine Channel ครับ สวัสดีครับ